ครับผมก็จะใช้กล้วย ผ่าครึ่งลูกนะครับ สายลีดที่ผูกนะครับจะผูกเป็นแบบ อีกด้านหนึ่งจะเป็นห่วงนี้นะครับ เอาไว้ เอามาคล้อง กับเข็มนะครับ กันตัวเบ็ดจมนะครับ เฮ้ยปลากินครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ครับก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พบกับผมเดิมครับ April Fishing ครับผม วันนี้ก็พามาตกปลาสวายนะครับผมวันนี้ก็มากับ เหยื่อกล้วยครับผม โอเค ก็นะครับ ปลาสวายนี่ผมก็ออกมาตกอยู่เรื่อยนะครับ มันไม่มีตัวนะครับผม ไอ้วันที่ออกมาไม่ได้ตกสวายก็จะเห็นปลาสวายขึ้นเล่นน้ำ ค่อนข้างเยอะนะครับ พอเอาเบ็ดตกออกมาตกสวายครับก็เงียบกิ๊บ วันนี้ก็เช่นกันครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้อยู่ไม้ดงตะขบนะครับข้างต้นตาล นะครับ น้ำก็ยังไหลแรงอยู่เหมือนเดิมครับที่นี่ก็น้ำไหลตลอดนะครับ แรงไหลแรงไหลเบาก็แล้วแต่สถานการณ์ครับ ก็แต่ว่าส่วนมากก็จะแรงนะครับ แล้วก็นี่ครับต้นตาลนะครับผม ตรงนี้ก็ที่ประจำเลยเมื่อ คลิปเก่าๆนะครับ โอเคมาดูอุปกรณ์กัน ตัวเบ็ดนะครับเป็น เบอร์12นะครับ อันนี้มันเป็นปมไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวต้องแกะออก ตะกั่วก็ เท่านี้นะครับผม จริงๆแล้วมันใหญ่ได้อีกนะ เพราะว่ายังไงก็ไม่อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังพอใช้ได้นะครับไม่ต้องตีไกลตีครึ่งคลองพอ สายลีดเป็นสายเอ็นนะครับ15 ปอนด์ โอเคเดี๋ยวมาเตรียมตกปลากันนะครับ ครับผมก็จะใช้กล้วย ผ่าครึ่งลูกนะครับ เนี่ยกล้วยลักษณะแบบนี้กำลังดี ค่อนข้างงอมครับแล้วก็ยังไม่เละเกินไปนะครับ ผ่าครึ่งลูกตามสูตรเดิมนะครับ แล้วก็จะเลาะเปลือกออก เอาขั้วไว้หน่อยหนึ่งนะครับ กันเวลาเหวี่ยงแล้วหัวฉีกนะครับผม นี่ครับ เหมือนเดิม เปลือกนี้เก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็เข็มมาลัยนะครับผม มาพับตรง อันนี้นะครับด้านที่เป็นห่วงนะครับ เอาไปคล้องสายนะครับ สายลีดที่ผูกนะครับจะผูกเป็นแบบ อีกด้านหนึ่งจะเป็นห่วงนี้นะครับ เอาไว้ เอามาคล้อง กับเข็มนะครับ แล้วก็เอาไปคล้องกับลูกหมุน จริงๆแล้วเป็ดใช้ถึงเบอร์15ก็ได้นะครับผม สะดวกแบบนี้นะครับ ว่ายังไงว่าขี้เกียจซื้ออุปกรณ์เพิ่ม มีพอใช้ได้ก็ใช้นะครับ ส่วนเปลือกกล้วย จะเอามาลองด้านล่างครับ กันตัวเบ็ดจมนะครับ ถ้าตัวเบ็ดจมมาอยู่ในกล้วยก็ไม่ดีนะ โอ้เดี๋ยวลืมแกะปม โอเคแกะปมออกก่อนนั่น ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมาคล้องกับลูกหมุนนะครับใช้ตัวใหญ่หน่อย สอดเข้าไปเนี่ย แล้วก็ เอากล้วยมาลอดห่วงนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ดึงให้ ตึงให้แน่น เรียบร้อยครับ ความยาวของรีดก็ไม่มากนะครับประมาณ2ฟุต ตีไม่ต้องไกลนะครับ เพราะว่าน้ำมันแรงตีไกลยังไงก็พัดเข้าริมนะครับ ตีแค่ ครึ่งคลองพอครับ ผมก็เปิดเบรก โอเคครับผม ก็เดี๋ยวตีอีกคันนึงนะครับ อีกคันก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่เห็นปลาสวายขึ้นเลย <laughs> ตั้งใจมาตกสวายที่ไรเป็นนี้ทุกทีครับ เลยไม่มีคลิปปลาสวายนะครับ โอเคครับไปเข้าเบ็ดกันนะ2 คันพอครับผมตกประมาณ เที่ยงก็กลับแล้วนะครับ เฮ้ยปลากินครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห มาเฉย เอ้ยเอ้ย เข้าเข้าเข้า โอ้ย มา ไม่มีตัวขึ้นก็กินเว้ย แรงดีมากครับ เข้าไปแล้ว ต้องค่อยๆเล่นนะครับสายเล็ก แป๊บเดียว10 นาทีได้ มาคนเดียวก็จะลำบากหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ตัวขาวจั๊วะเลย นี่ครับโอ้โห ประมาณ5 โลครับ โอเคครับผม ก็จะเอาปลาสวายตัวนี้มาฉลองนะครับ ใน เนื่องในโอกาส ครบรอบ2 ปีช่อง April Fishing นะครับผม มือสั่นเลยครับผม <laughs> ครับหมายแรกครับ10 นาทีกินเลย ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ตั้งใจว่าจะตกเอาแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ